Tune Pocket dot com.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านบ้านคลองเตาอบนะครับอันนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับต่อจาก อี พี อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมเกริ่นไว้ว่าจะนำเสนอเครื่องอะไรเป็นชิ้นต่อไปวันนี้จะเป็น อี พี ที่สามผมจะนำเสนอนะครับเป็นเตาย่างแหนมเนืองนะครับเป็นรุ่นแก๊สอินฟราเรดบนนะครับขนาดสิบเจ็ดไม้นะครับจะเป็นงานสแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับมีถาดรองด้านล่างนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นลูกค้ากำหนดไว้เป็นตะเกียบใช้แล้วทิ้งนะครับเนี่ยครับ สามารถใช้ตะเกียบใช้แล้วทิ้ง ใช้ทำงานได้เลยนะครับเนี่ยครับแหย่เข้าไปที่หัวจับนะครับหัวจับทนความร้อนด้านในนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นแก๊สอินฟราเรดบนนะครับข้อดีของแก๊สอินฟราเรดบนก็คือในขณะที่ทำงานเนี้ยจะไม่ทำให้เกิดควันนะครับถ้าอย่างเป็นไฟอยู่ด้านล่างเนี้ยเวลาน้ำมันเกิดการเผาไหม้มันจะเกิดควันขึ้นมาครับอันนี้น้ำมันก็จะไหลลงที่ถาดข้างล่างนี้เราก็นำไปทำความสะอาดได้เลยครับโดยที่ไม่เกิดควันขณะที่ใช้งานจริงนะครับเดี๋ยววิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับก็ต่อวาล์วเข้าถังแก๊สเลยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าเต้าเสียบรอไว้นะครับเพื่อทำการหมุนเครื่องนะครับการใช้งานจริงนะครับเปิดวาล์วที่ถังแก๊สนี่เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็จุดแก๊สนะครับ แก๊สนี่จะมีวาล์วเปิดลูกบิดอยู่สองตัวนะครับถ้าด้านซ้ายก็จะเป็นหัวซ้ายนะครับด้านขวาก็จะเป็นหัวขวาครับรุ่นนี้จะติดตั้งหัวอินฟราเรดสองหัวนะครับเวลาใช้งานจริงเนี่ยครับใช้ปืนยิงแก๊สเนี่ยครับจุดแก๊สล่อเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็เปิดครับแล้วแก๊สก็จะติดเนี่ยติดแล้วครับ แล้วก็เปิดหัวต่อไปได้เลย เนี่ยครับติดแล้วครับ จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับจะให้ความร้อนเต็มที่นะครับหลังจากนั้นเราก็รักษาหรือลดอุณหภูมิโดยการเบาเนี่ยครับ เบาที่ลูกบิดวาล์วตัวนี้ได้เลยนะครับตามต้องการเลยนะครับใช้งานจริงเราก็เดินเครื่องเลยนะครับเนี่ยครับกดสวิตช์ on ตัวนี้นะครับ มี off กับ on นะครับก็ดันมาที่ on ตัวนี้เลยครับเครื่องก็จะทำงานนะครับมีสองรอบนะครับรอบหกโวลต์กับสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์คือรอบเร็วนะครับหกโวลต์คือรอบช้านะครับเดี๋ยวดูได้ที่ไม้เลยครับ เนี่ยครับ นี่ความเร็วของรอบประมาณนี้นะครับอันนี้คือสิบสองนะครับจะเป็นเร็วนะครับรอบเร็วนะครับส่วนรอบช้า จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยครับโอเคครับสามารถใช้ปิ้งย่างได้หมดเลยครับจะเป็น อ่าแจงรอนหรือว่าแหนมเนืองจะเป็นฮอทดอกลูกชิ้นอะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ เริ่มใช้งานนะครับเราก็ปิดแก๊สก่อนเลยนะครับเนี่ยครับ บิดตามเข็มนาฬิกาคือการปิดแก๊สนะครับ จะให้ความร้อนเร็วมากเลยนะครับหัวอินฟราเรดรุ่นนี้ เสร็จแล้วก็มาปิดสวิตช์ on ตัวนี้เลยครับ ตัวงานจะเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ ตัวเตาก็จะสามารถแยกออกจากขาได้นะครับเนี่ยครับประมาณนี้ครับแล้วเราก็จะติดตั้งล้อเลื่อนให้นะครับเพื่อในการเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับคลิปนี้สำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะนำเสนออีกทีนะครับขอบคุณครับ
Tune Pocket dot com.